หนึ่งสองสาม โอ้ โคตรงาม
That's one happy boy.
บ่น่าเชื่อเนาะว่าเฮาสิมาพ้อกัน แน่บุญผลาเว้ยเฮ้ย สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แม่อย่างงามทุกคนเดี๋ยวเราพาไปดู ไปครับ เดี๋ยวพาไปดูอะไร ก็โคตรงาม ว้าว
นี่ หงายหลังไปนี่สุด
ไหนอะ สุดยอดปะครับ สุดยอด Good.
Beautiful.
Beautiful. ว้าวไปดีกว่าเยี่ยวดีกว่าเราไป ว้าวสุดยอดไปเลย ไม่น่าเชื่อพี่ได้มาเว้ย <laughs> ไปไป
We go there.
หนึ่งฮะ
ไปรถเลย
We go there.
Really?
Yeah, we pass.
โอเค ขึ้นดอกโอ้โห โคตรงาม โอ้ว้าหุ้ย
Yeah, it's high.
โอ้ ปืด
น้ำสีเขียวเนี่ยแหละที่ลูกบอก
ปืดโคตรงามพี่น้อง แม่ไทย
ไม่ถ่ายตรงไหนล่ะ
เห็นไหมนะ เห็นไหมครับ
This is good.
โอ้โคตรงามเลย
น้ำสีเขียว โอ้ย เขียวมรกตด้วย
โคตรงาม จอดชมวิวด้วยครับตอนนี้ ไปดูกัน โคตรงาม โอ้โห งามเถอะวะ โคตรงามเลย เนาะ ฮัลโหล นี่เด้อครับ จ้าก็อ่านว่าอะไร
Lunge.
มายัง
Schön, danke.
ไป let's go
Ich wünsche euch
นี่ สุดยอดเด้อครับนี่ คนพามา นี่ครับคนพามา ไหนน้อยสิ Go go go.
นี่เนี่ยที่เองแลเห็นกับบ้านเองนะลูก ว้า
โอ้ย
โอ้ย มันมีน้ำตกด้วยเยอะ น้ำตกอันนั้นน่ะที่เองเห็นในภาพน่ะ
Wenn du sowas halt gar nicht kennst, gell? Ja. Weißt du, für uns ist das ja ein anderer Berg irgendwie, ne?
ว้า
Aber gut, stimmt, für dich ist das ja was ganz anderes.
เปิดพี่ น้อง
Ich muss jetzt auch auf die Straße aufpassen, ich gucke auch noch den Wasserfall darüber.
แอนดี้ไม่ต้อง
เด้อครับ
Guck dir mal an, was wir da lang waren.
เตรียมด้วยครับหนึ่งสองสาม โอ้โห
โอ้ยดูข้างล่างด้วยเยอะดูมือ
โอ้ my goodness นี่แหละครับ
Würde kein
โคตรงาม ตายจะโรบิน ไปกันต่อ รอยดินทะเลใช่ไหม
ทะเล
รอยดินทะเลลูก
เฮ้ย น้ำมันเฉาะละน้ำดินเฉาะดิน
โอ้ we get up
นี่ก็ต้องมา
โอ้ข้างล่างลงไปดูได้นะถ้าได้ก็
น้ำนี่น่ะ
น้ำเขียว
แล้วมันมีที่ลง จะต้องวนกลับตอนมา
โอ้ยแม่อย่างน้ำตุ้ง
ว่าปกตินี่คือจะอากาศดีเนาะ
นั่นดิ
เวลาหิมะตก คือจะงาม
โอ้ดูเด้อทุกคนแม่เจ้าโคตรงาม
ดีแต่อันนี้ก็แต่ใช้
เมื่อ พร้อมหรือยัง อ้าว one two three go ไม่เห็นมีอะไรนี่
นี่ไงที่ขาด
แต่นี่ไง ปาซา
Kein Schwein drauf, gell?
Kreisverkehr zweite Ausfahrt.
ของแท้แท้วะ เจอกันครับคุณรอยยิ้ม
So, das ist die erste Ausfahrt.
อ้าวไปไหนแล้ว
Das war keine Einfahrt. Das war.
นี่ รถไฟ
Da dürfen wir nicht rein.
โอ้โห
Vater, Gott sei Dank höre ich nicht auf dich. Der hat mich jetzt heute.
โอ้มันไหลลงมา อุ้ย
โอ้ โคตรงาม
อุ้ย เอออันนี้
โอ้
เนี่ย โอ้โห เนี่ย ไอ้เฉิน
Welcome to Switzerland. โอ้ย แม่น้ำตก โคตรงาม
นี่แหละรูปที่เองเห็น
ว้าว
Oh. Jesus, Kinder, vorsichtig, gell?
ปาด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  โคตรงาม <laughs> นี่เด้อครับ จับกล้อง
เอาอีกไป
แม่งจับดีๆให้เห็นตัวนี้ล่ะ ให้เห็น
Ich denke, das werde ich nicht brauchen.
เห็นไหม
กูจะเอาหมวกขึ้นไป
ไม่หาเสื้อซื้อได้บ้าง เพื่อนหาเสื้อซื้อได้นะ เดี๋ยวครับ Welcome to Thailand ไก่ น้ำพริกพร้อม
น้ำพริกแมงดาเด้อพี่น้องดู
ป้อนนายดา นี่นะครับ ท่ามกลางบรรยากาศ100 ล้านวิว
นี่
อร่อย
อร่อยเฉย
ครับ ฉันภัตตาหารเที่ยงก่อน
สุดช้อน เอาจะสุดช้อน นี่ล่ะ ของเขาไปนานของเขาน้อยคาแม่แม่เนี่ยแน่นเพรีย
ขออีกคำ
อ๋อเขามากินบนน้ำตกสวิตเซอร์แลนด์ เอา กันไหนมีเรื่องเอา น้ำพริกแมงดาปลาผง ไข่ต้มหามสุดชน ไม่มีใครรู้จักเองหรอกลูก
อีกสามขนาด
ไปยัง
เอาละ ไปครับ นี่หมู่บ้าน ท่ามกลางภูเขา โคตรใจอ่ะ นะ คนในรถก็งามงามเมื่อกี้ โคตรงาม นู่นทางขึ้นไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนู่น เห็นไหม ขึ้นไปดูน้ำตกใกล้ๆ อุ้ยนู่นไงแม่ บอลคนน่ะ เห็นไหมนู่นหน่อยๆอ่ะ
อ๋อ
มีคนเปล่า
ถึงนู่นเลยนะ
ไปดิ ว่างามเหรอวะ บ่หนาเสือสิได้มาเนาะ ไป โอ้ยคันรู้ดัก ดูครับทางที่เรามา ไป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  แอนดี้ You can take video. โอเค
Ja. Let's go.
โอเค ผมครับ
Erika?
สองหนุ่มเดินมาก่อนครับ ฟิตฟิตฟิต
Piet? Wo Papa?
จัก
Wo Sumo? Oh. Ui, ui, ui.
เอออย่างไรเนี่ย โอ้ดูสิทุกคน แม่งโคตรงาม มีอุโมงค์รอด โคตรเท่ กูด ไปเดี๋ยวพาไปดูป้ายเผื่อมีป้ายคนไทย เผื่อมีป้ายคนไทย สวัสดีครับ สุดยอดครับ นี่เรากำลังไปที่ใต้น้ำตก ไปครับ เดี๋ยวให้ดู ไกลถึงละคนเดียวสวยครับพี่ชาย Let's go. Let's go. ว้าว ไป ถ่ายขึ้นบนแม่แล้วเห็นตูดเขา น้ำย้อยใส่หัวด้วย โอ้ทุกคน โอ้ โอ้อย่างงามเลย มีลวดพอ เขาก็ช่างทำเลยจอบเป็นรู เชะ เชะเนี่ยเนี้ย นะคือ โอ้ สุดยอดครับ โคตรงามเลยมองนี่ วันที่เรา มาเมื่อกี้นี่ นู้นข้างล่างบนจอดรถที่เราเดินมาโอ้ใช่
Vielleicht mal schon zulaufen, ich jetzt echt bescheiden fast.
โอ้ย มันก็พูดหรอ ไป <laughs> ว้าว อีก10 เมตรครับทุกคน10 เมตร10 เมตร โคตรเท่ เดี๋ยวนะ ล้อขึ้นไป อีก10 เมตรแต่แถวโคตรยาว
Mhm.
เนาะ
อืม
ดูวิว
Mhm.
ดูวิว
เห็นครับ
โคตรงาม ไปไปกันต่อ
Auf der anderen Seite runter oder was?
เปิด โคตรงาม เร็ว จุดสูงสุดของน้ำตก สุดแค่นี้แหละครับ นี่ ดูได้แค่นี้แหละ โอ้งามเลย ข้างล่างนี่อย่างงามแม่ขึ้นมาแบบ ขึ้นมา ไป
Ja, klar.
ครับดูด้านล่าง อย่าถูกมือกูตกโทรศัพท์
โอ้ มวนทองวิว
ไปพอครับ คนอื่นรอเยอะใช่ไหม รอเยอะไป ไป โคตรงาม ดูบ้าน บ้านงามงามไปนี่ บ้าน ฮะโรงแรม Hotel ว้าว feel good let's go baby นี่เดี๋ยวเดินไปดูบ้าน
นี่ตัวนี้ก็งามเยอะ
ข้างหลัง โคตรงาม บ้านไฟเพิ่มเฮ้ย โอ้ข้างล่าง มันตก
ไหล ถึงไหนถึงหนึ่งอ่ะ
นี่ครับ ไป ไปกันต่อ ไปแล้วระวังรถเด้อ เปิดดูข้างหลัง Welcome to Switzerland ดินแดนมหัศจรรย์ สวรรค์ของนักท่องเที่ยวหลายๆคน
Immer hoch Berge.
งามจริงเว้ย
Hoch Berge.
ของแท้
Immer.
เดินมาเลย
สองเจ้านั่นก็เยินก่อน
เหมือนพี่ฮานเลยไปครับนี่ไม่หันมาหันมา นี่ โคตรเท่
นี่ฉันได้มาแล้วนะจะบอกใคร
<laughs> โอ้มีคนกระโดดร่มพร้อม แต่แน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 ่จับกล้องจับกล้องจับกล้อง เห็นด้วยนะ
เห็นไหน ไหน ไหนเธอ
กบ วางรถวางรถ แม่เปิดกระจกดูไหม
ไหน ของแท้
ต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองครับ
Andere links. Aber nicht gut.
อ๋อนั่นไงกระเช้าที่เขาขึ้น วัว
โคตรใหญ่โคตรงาม
มันไปถึงไหน
โอ้อย่างกับภาพวาด
ไปถึงนู่นง่ายเยอะ นู่นน่ะ
ครับกระเช้า ว้าว คุ้มครับมาครั้งแรก ไป หมู่บ้านเขา Hotel Bavarian โอ้ my goodness ตัวนี้ โอ้พ่อหนุ่มสตุซี่
Ja, super.
นี่ บอลเช่าสกี นึกถึงโจณัฐวุฒิเลยชอบเล่นสกี ครับ Welcome ใจกลางเมืองสวิต ไม่ใช่หรอก ก่อนท่องเที่ยว โคตรงาม
Scheiße, ich hab nicht rein. Ich hab nicht da rein.
ไปถ่ายตอนเดินนะ มา มาแล้วตอนนี้อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ โอ้โห
เอาตรงนี้พอนี่ถ่ายตลก
ไป ดูครับจะให้ดูบรรยากาศ เปิด ดูเถอะ โคตรงาม เห็นหิมะพร้อมภูเขาหิมะ
ไปตลกมา
ดูครับ ทางลง วายตกใจ เหี้ย แม่งเอ้ย โอ้ ยังไงครับ โอ้โหโอ้โหโคตรแรง ไป
Angeschlagen, dann guck dir das mal an, das sieht halt schon geil aus.
ไม่น่าเชื่อ
Schon einfach so sagen. Weißt du, so wie wir halt unseren Bodensee haben, haben die halt sowas wie wir halt.
ครับ
Das ist schon beeindruckend. Schon beeindruckend. So massiv dieser. Ja. Du brauchst die Schadstoff, aber mit deinem Immunsystem arbeiten. Und einmal guck Gondel. Von hier bis oben.
นู้นก็ เช่า
Ganz oben.
อยากขึ้นเด้ ไม่เป็นไร รอบหน้ารอบหน้า
Aber haben nicht Unrecht.
รอบมาหน้ามาแล้วขึ้นแน่
Hier mit dem E-Bike.
โคตรงามเลย
Lange.
Ja. Ich weiß nicht, wo Ende. Ende.
อืม
Geht sogar. Papa,
โคตรงาม
es ist gar nicht so kalt.
น้ำสีเขียวได้นี่นะ น้ำสีเขียวดิ แล้วก็ สดชื่น นี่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  ถ่ายรูป โคตรสวย โคตรเท่โอ้โห ไป ผมถ่ายแป๊บ นะครับ แวะ ดู โอ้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  ต้วม ต้วม ม่วง <laughs> โอ้สุดยอดครับ โอ้ยชื่อกุด ดูเขา
อ้วนปะวะ
ก็โก จากที่ไปเที่ยวเหนื่อย เราแวะมากิน
Warum? Was liegt an, Bro?
แม็กอภิสิทธิ์
แมคโดนัลล์
<laughs>
<laughs> จะกะลินอะไร
หิวเนาะ
<laughs> หิวเขา ไปไปไป